ไปตามล่าหาชาเขียวอร่อยๆ ในเมืองหลวงสตอกโฮล์มประเทศสวีเดนกันครับ วันนี้ผมพามากินขนมร้านนี้เลยครับ ร้าน MATCHA-YA ร้านคาเฟ่สายชาเขียวในสตอกโฮล์มที่ห้ามพลาดบอกเลยว่าเค้กร้านนี้อร่อยมาก เพื่อนๆลงสถานีรถไฟสถานีนี้เลยนะครับ จะเจอกับร้านที่แบบว่า feel น่ารักน่ารัก ดูจากภายนอกก็คืออบอุ่นมากทุกคน คนที่นี่มานั่งกันเยอะสุดๆ พอเปิดเข้ามาในร้านจะได้กลิ่นอายมีความรู้สึกเหมือน Japanese Dessert Bar เป็นคาเฟ่สไตล์ชาเขียวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่นำชาเขียวมาทำเป็นเครื่องดื่มและของหวาน มีทั้งชาเขียวโมจิชีสเค้กเป็นแบบเครปเค้กหรือว่าเค้กโรลก็มีนะครับ ยิ่งในส่วนของเครื่องดื่มไม่ต้องพูดถึงเลยน่ารักมาก เข้ามาในร้านเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ สามารถกดผ่านตู้ kiosk ได้เลยจะมีเมนูหลากหลายให้เลือก อ่านไม่ออกไม่เป็นไรแค่จิ้มแล้วก็สแกนจ่ายจบเลยครับ <laughs> และนี่ก็คือน้องๆกองทัพชาเขียวที่ผมสั่งมาในวันนี้ครับ เริ่มต้นด้วยเครปเค้กมัทฉะก้อนนี้ มาเป็น layer ชั้นๆ แบบนี้ จะบอกว่าตัวครีมกับตัวแป้งเข้ากันมาก มีความเป็นมัทฉะมีความขมอ่อนๆ เป็นครีมชาเขียวที่มีคุณภาพกินแล้วรู้สึก happy happy แล้ววันนี้ผมสั่งเป็นเครื่องดื่มชาเขียวสตรอเบอรี่มาคู่กัน แก้วนี้จะเป็นสตรอเบอรี่สดนะครับ ใส่นมแล้วก็ชาเขียว เวลากินก็จะสดชื่น เพราะว่ามีสตรอเบอรี่คอยเบรกความเลี่ยนของชาเขียวครับ และที่นี่ยังมีขนมคอตตอนชีสเค้กก้อนนี้ บอกเลยว่าเกินคาดแซงทางโค้งชาเขียวของก้อนเนี้ยอร่อยมากๆ ใครที่มาต้องลองนะ เพราะว่าความนุ่มความฟูนึกว่ามาจากญี่ปุ่นครับ
โออิชิ
อร่อยอ่ะ ใครมาเที่ยวสตอกโฮล์มและเป็นสายชาเขียว อย่าลืมแวะร้านนี้ MATCHA-YA ครับ